เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mir me keb เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้อยู่เกม Ark Survival Evolution นั่นเองนะฮะผมส่วนนี้ผมจะมาทำอะไรก็ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะสำหรับคนดูที่เข้ามาดูใหม่นะผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเคครับเรามาดำเนินเนื้อเรื่องหลักกันเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ ARK ใน patch 329.33 นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด mod โหลด mod นั่นเองนะผมว่ามันจะโหลดยังไงเล่นยังไงนะครับผม โอเคนะผมขั้นตอนแรกแล้วก็มาที่ host และ local อีกเช่นเคยนะฮะ จากนั้นเราจะเห็นมุมขวาบนนะเป็นรูปเฟือง ARK นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็มีรูป get new mod นะครับผมแล้วกดปุ่มนี้นะครับผม กดเข้ามา จะขึ้นเป็นหน้าต่างของตัว Steam ให้นะผมอ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเค ได้แล้วนะผมแล้วก็จะอยู่ในหน้าต่าง mod ต่างๆนะครับผมนี่เลย ก็จะมีพวกแผนที่ด้วยเนาะให้ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลย เดี๋ยวผมจะหา mod ที่นิยมนะผมอันนี้เรากดมายอดนิยมสูงสุดนะครับผม แล้วก็เวลาทั้งหมดนะฮะ นี่ก็คือจะเป็น mod ที่ popular มากนะครับผมเป็นคนเล่นเยอะโหลดเยอะนะครับผมผมจะหา mod โหลดสักหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหา mod แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะโหลด mod Godzilla แล้วกัน Godzilla Ark นะครับผมนี่ก็เป็น ตัวอย่างนะผมของ Ark นะของ mod ตัวนี้โอเคแล้วก็เลื่อนมาดูด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของมันนะ ที่คำอธิบายที่เขาผู้พัฒนาได้ทิ้งเอาไว้นะครับผม วิธีการโหลด mod แล้วให้กดการสมัครสมาชิกนะครับผม กดไปเลยแล้วนี่ครับผมมันจะขึ้นมาว่าผลงานนี้ได้ถูกเพิ่มมายังการสมัครสมาชิกของบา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 นะครับผม แล้วก็กดออกมานะครับผมหรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับผม กดไปเลยนี่ เห็นไหม คุณได้สมัครสมาชิกผลงานนี้แล้วเรากดออกมาแล้วก็จะเห็นมุมขวาล่างนะครับผมเห็นไหมมันจะ install mod ตะกี้ ซึ่ง install mod เสร็จแล้วผม mod แต่ละ mod เนี่ยมันจะ install ไม่เท่ากันนะครับผมบาง mod มันก็อาจจะใช้เวลานานเพราะไฟล์ mod มันใหญ่เนาะ หรือบาง mod ที่มันเล็กอะนะมันก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมด้วยว่าคุณสามารถดาวน์โหลดได้เร็วพอหรือเปล่านะ โอเคอันนี้ผมให้เราเลือก mod มาผมที่เราโหลดมานะ แล้วเรามาตรงนี้ครับผมเป็นลูกศร add mod นะครับผมลูกศรอย่างนี้เลย กดเข้ามามันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วถ้าเราจะเอาออกเราก็กดตรงนี้นะครับผมนี่ remove mod เห็นไหม มันก็ออกแล้วนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปทดลองเล่นให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงกัน โอเคเราเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบินตามหาเจ้า Godzilla ก่อนนะครับผมว่ามันจะเกิดใน map นี้หรือเปล่านะครับผม map นี้ก็เป็น map ที่ผมดาวน์โหลดมาจาก mod นะครับผมเป็น map ที่ชื่อว่า Olympus นะครับผมก็เป็น mod เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมขอบินหาสักครู่นะผมแล้วตอนนี้ก็หิวอาหารมากเลยน่าเจอเร็วๆนี้แหละมั้ง โอเคเราบินมาเจอกับ T-Rex Fighter ว้าว แล้วก็ Wyvern นะ โอ้ยมีแต่สัตว์ไฟเต็มเลยโอเคขากลับก็ขอวัดกับบอสตรงนี้หน่อยละกันนี่ลองดู โอ้ได้ดาบมา โอเคนะครับจากหลายคลิปเคยมีคนถามว่ามี mod เตาเผาเหล็กเร็วไหมก็มีนะผมเคยตอบผมไปตอบว่าไม่มีนะผมเพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่าผมก็เลยตอบว่าไม่มีก่อนละกันแต่ยังไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ไปเจอมานะผม Refining Gas Force นะผมมันก็มีหลาย mod นะก็ไปหาได้นะผมพิมพ์ว่าRefining ไปเลยนะผมก็จะขึ้นมาหลาย mod เลย โอเคนะ ทุกคนผมไปดูคลิปฝรั่งมานะผมรู้สึกว่า ARK เนี่ย mod ซิ ARK เนี่ยใช่ไหมซิล่า ARK อะ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็คือมันต้อง summon มาวิ่งตัวอะไร ก็คือมันต้อง summon มาแล้วผมแล้วก็ของที่ใช้ summon เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผมเดี๋ยวพาไปดู แล้วผมไม่รู้นะว่าเอามาจากไหนบ้างนะฮะก็แบบโอ้โหโคตรเสียดายเลยกะว่าจะแบบมาเสกให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมาเรียกให้ท่านผู้ชมดูมันต้องใช้พวก G ทรง G เซลอะไรพวกนี้ด้วยนะ รู้สิ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันหาจากไหนนะผมก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่ามันใช้ได้แล้วกันนะนี่ก็มีให้ดูเลยว่ามีไอเทมมีอะไรพวกนี้เข้ามาสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับนู่นๆตัวอะไรน่ะ